เอาฮะ สวัสดีท่านผู้ชม ลิ้นพันวะ <laughs> เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องเกาบ้านนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีเคาน์เตอร์ไอ้เจ้าตัวใหม่ของเรานะ osa นะครับว่ามันมีทางแก้แบบไหนได้บ้างนะครับ วิธีแรกนะครับ ง่าย ๆนะครับ ถ้า osa เนี่ยถือโล่แล้วนั่งมาอย่างเงี้ย เราสามารถวิ่งไปตบได้ อารมณ์แบบว่ามอนตี้กับเขาเรียกว่าอะไรนะ มอนตี้บลิชหรือว่าโลฟิลนะครับ ตบแล้วก็ยิงได้นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับผม วิธีต่อไปนะครับ ใช้ Crash ครับ นี่ฮะ สาธิตนะ
เอาเลยนะ
Crash นี่เวลาช็อตไปพักหนึ่งเนี่ยฮะ จะเหมือนว่า โดนตบไปนะครับ เนี่ย จังหวะเนี้ยเรานัดกับเพื่อนได้นะฮะ ให้ Crash ช็อตแล้วก็ยิงได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปวิธีที่สามนะครับ Crossfire อย่างสมมติอ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนยืนตรงนี้นะฮะ แล้ว osa มองไปที่ทันเดอร์ครับ เนี่ยนอนทันเดอร์ สังเกตนะฮะ รอบๆข้างของ osa มันจะไม่ปิดมิด มันจะไม่ปิดด้านข้างนะครับ คือว่ามันจะเป็นโล่แผ่นเรียบๆ เพราะงั้นให้เพื่อนยิงล่อเนี่ย เราก็สามารถ cross จากอีกฝั่งหนึ่งได้แบบฟรีๆเลยนะครับ อันนี้คือวิธีที่สามนะครับผม วิธีที่สี่นะครับ สังเกตได้ว่านะ ถ้าสมมุติว่าเรายิงไปที่โลเนี่ย เห็นไหม โลมจะสั่นนิดนึงใช่ไหม แบบนี้นะครับ เพราะงั้นเราสามารถที่จะสแปมยิงเท้าได้ เพราะว่าเท้ามันจะเปิดนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะสแปมยิงนะ เนี่ย เห็นไหม เจ็บละนะครับ
เหลือครึ่งเดียวละเหลือครึ่งเดียวละ
เลือดเหลือครึ่งอ่ะ เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน นะฮะ โอเค อันนี้คือวิธีที่สี่นะ เราสามารถสแปมตรงเท้าได้เลยนะครับผม นั่งมาปุ๊บ วิธีที่ห้านะครับ คือการใช้ gadget นะครับ ไม่ว่าจะ Impact ซี โฟร์ นะฮะ ถ้าปาอัดตอนนี้คือเลือดร้อยสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย ถ้าปาอัดไป ปัง ปาไป อัดไปเลย
ปัง
ปุ้ง
เหลือเก้าสิบ
เนี่ยจะติดเหลือเก้าสิบ
ลบไปยี่สิบ
แสดงว่า ลดไม่เยอะแต่ว่าจะติดสตันนะครับ แต่ถามว่าถ้าตั้งโล่ อ่ะ ถ้าตั้งโล่ แล้วก็ Impact
แท็กหมด
Impact หมด ไม่เป็นไรฮะ เอา ซี โฟร์ ก่อน เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยตายแน่นอนนะครับ ลอง ลองนั่งหลังโล่ ลองนั่งหลังโล่
ไหนไหนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมไปลองก็ได้หมดแล้วอ่ะ
เอา เนี่ย ใช่ไหม ผมกดปึ้ม ตายแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวรอสคริปต์นะครับ มาต่อกันที่ Impact นะครับ ถ้าสมมุติว่า osa ตั้งโล่แล้วเขาอยู่หลัง Impact เอ้ย อยู่หลังโล่แบบเนี้ย แล้วเราปา Impact อัด บึ้ม เลือดลดเท่าไหร่
เหลือห้าสิบ
เหลือห้าสิบจากร้อยสิบ
ลบไปหกสิบ
เขาก็ตั้งโล่อีกที ถูกต้องไหม โอเคทุกคน <laughs> เดี๋ยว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 เขาปิดกัน <laughs> ท่าโคตรเท่เลย โอเค ทุกคนฮะ วิธีที่หกนะครับ ถ้าสมมุติว่า osa เขาเราได้ยินเสียงห้อยแล้วเขาจะมาตั้งโล่ตรง barricade นะ อ่ะพลิกตั้งปุ๊บ เนี่ย จังหวะนี้นะครับ เราแบบวิ่งอ้อมมาทุบได้เลยปุ๊บหนึ่งอัน
เอาแล้วทุบก็คือเก็บไม่ได้ถูกไหม
นะฮะ ใช่ อ่ะพลิกออก ยิงออก หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ จังหวะที่เขาตั้งอ่ะ จังหวะที่เขาตั้งลองตั้งโอซะ
ท่าแม่งโคตรเท่
คือด้านข้างมันจะเปิดเห็นไหมลองทุบเออลอง ลองตั้งใหม่ จังหวะเขาตั้งปุ๊บเนี่ยรีบวิ่งมายิงด้านข้างได้เพราะว่ามันจะเปิดอยู่นะฮะมันแค่บังแค่ส่วนหน้าส่วนด้านข้างไม่บังนะครับผมรีบยิงได้นะฮะโอเคพี่เก็บ วิธีต่อไปนะครับ ถ้าเดินมาปุ๊บแล้วเขามาตั้งปุ๊บเนี่ย เราสามารถทุบได้นะฮะ ตั้งเลยฮะ ตั้งปุ๊บเนี่ย ทุบได้ติดสตันนะครับผม เป็นการ cancel การตั้งนั่นเอง นะครับผม แล้วก็ เนี่ย ถ้าเขาตั้งเสร็จก็ทุบอย่างนี้ก็ได้นะครับ
แล้วเขาก็จะลุกขึ้นมาสวด
อืม
<laughs> เราก็ตาย
จังหวะนี้เราก็จะใช้ ซี โฟร์ หรือว่า Impact ในการเคลียร์ก็ได้นะ โอเค
อิมแพคอิมแพคนี่
เอาฮะทุกคนอีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือการใช้โอลิกพุ่งชนนะครับ ถ้าเขาเดินมาอย่างเงี้ยเนี่ยใช้โอลิกชน เหมือนกับบิดเหมือนกับมอนตี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ข้อหนึ่งนะครับ ถ้าจังหวะที่เราพุ่งไปแล้วเขากดตั้งโล่พอดีมันจะชนไม่เข้านะ ดูนะฮะหนึ่งสองสาม แบบนี้นะครับ หนึ่งสอง นี่ครับ เพราะงั้นก็ต้องอ่านจังหวะดีๆนิดหนึ่งนะครับผม
ท่าแม่งโคตรน่าเกลียดเลยพี่ดูตอนมัน ดูท่า
<laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณน้องๆที่มาร่วมนักแสดงนักแสดงเลยคือว่า มาร่วมแสดงนะครับ คือน้องพิกน้องกั๊ดแล้วก็น้องเติ้ลนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมก็ยังไงฝากช่องทางของสามคนนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวผมแปะไว้ตรง description นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปเกี่ยวกับ Rainbow Six นะครับผม งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้า No!
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to